สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับผมนะฮะสปีกคงนะครับผมในเกม TeamFortress ทู นะครับผมแล้วก็ สงสัยนะว่าเสียงแบบนี้มันเสียงเสียงอะไร พอดีเพิ่งตื่นนะเออ อ่าเพิ่งตื่น แล้วก็เล่นไปเล่นเกมอื่นมาเออเพิ่งจะเข้าเกมมา โอเค เดี๋ยวไม่คาเป็นเกมค่อยทีหลังเอ้ยผิดผิด ตีหมวก ผมก็มีหมวกกับแว่นตาเออแล้วก็เก็บกัดอะไรอย่าง โอเค โอเคไม้แม่งชอบล่วงนะฮะ โอเคตัวแม่งคนหล่อแต่ไม่รู้บางคนหล่อคิดว่าหล่อหรือเปล่า อุ๊ย โอเคดูดิ อุ้ย โอเคไม่กล้าขึ้นเลย โอ้ย โอเค เซิร์ฟนี้ก็พรีเมียมเยอะนะฮะ แล้วผมก็เป็นพรีเมียมนะฮะ พรีเมียมแม่งซึ่งเป็นพรีเมียมที่กากมากซื้อบัตร เอ็ม เอ็ม ไปเล่นไม่กี่ครั้งเอง โอเค โอเค โอเคผมยิงมันได้แล้วมันก็ยิงผมได้โอ้เจ็ด เย็ดแค่ดูมันดิโอ้ โอเคสวัสดีพวก เอ้ยเดโมอ้าวมันมึงหายไปไหน อ๋อมึงอยู่นี่นี่เอ้ยตัวปลอม เมื่อกี้เหมือนเจอตัวปลอมเลย โอเค หมวกนั้นเคยมีแต่ไปคราฟของเรียบร้อยมีชุดแล้วเป็นชุดไพโล โอเคไป มันซึ่งคนจะเห็นนะอยู่มาในฐานหลายรอบแล้วแหละเดี๋ยวเราจะไปตรงอื่นบ้าง โอเค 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 โอ้ย โอ้ยแม่เรามันก็เดินโง่นะเออ ไปไปไป โอเคสวัสดี sniper นายเทพจังขอหน่อยดี ก็ได้เดี๋ยววันเกิดกะจะซื้อ Left four Dead นะฮะ โอเค ค่อยขอแม่วันเกิดนะฮะ ซึ่งใกล้ถึงแล้วล่ะวันที่สามสิงหาเนี่ยแหละเออ โอเคมันกูกูรู้อะ <coughs> เสียงตื่นนะเออ เสียงไม่ค่อยดีอ้าว อีกแล้ว ฆ่ามันได้แล้วก็โดนตัวเอง โอเคสวัสดีเก้า หมองนั่นเจ้าจะไม่จากเกม Left four Dead สินะ โอเค โอเค เอา มาจากไหน เอาง่ายนะเซิร์ฟคนนี้เนี่ย เซิร์ฟเนี้ยคนโหดๆเยอะอะเซิร์ฟเนี้ย ซึ่งตอนนี้ ไอ ดี Steam ผมไม่มีใคร add ไม่มีใครคิดจะ add แน่นอน เพราะว่าผมใช้เป็นภาษาญี่ปุ่น โอเค เอ้ย เลือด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  ข้าต้องการเลือดหวัดดีเลือด โอเค มาแล้ว โอเค ไม่ดีด ไม่ดีด โอเค โอเค ไม่กะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูก่อน โอเค เดี๋ยว ก็จำขึ้นไปอะฮะ โอเค โอ้ย โอ้ มันไม่ มันไม่น่าใช่ เอฟ พี แล้วนะ ไอ้นั่นอะ โอเค โลไม่อยากเล่นอะมันเล่นในด่านลงมาแหลก ไม่ได้แหลกอะไรหรอก แม่งพอเล่นไพโลในด่านนี้นะ แม่งเสือกเป็นไพโลแลนด์เฉยเลย ไม่ใส่แว่นตาที่มันทำให้เป็นไพโลแลนด์ไพโลตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ ที่จะเป็นไพโลแลนด์ ผมก็ใส่แว่นตาตัวที่ผมใช้ใส่ทุกตัวนั่นแหละ เออ เออ คนนี้แม่งเก่งว่ะ โอเค ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ แม่งใส่หมวกนี้แม่งเลย โอเค ทำตัวให้เป็นพี เบียมไม่ได้อะ แม่งก็ต้องเป็นอันเนี้ยแหละ โอเค ฆ่าได้แล้ว แม่งแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็ เออ โอเค เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ขี้เกียจใส่แล้ว โอ้ย ใส่หมวกนี้แหละ ไม่ต้องสงสัยนะ หมวกนี้ได้มาจากไหน ซื้อของหน้าเว็บอะฮะ ของ ซื้อของหน้าเว็บของ ที ฟอร์ เทส นะฮะ ใน วิกิ Official TeamFortress ทู นะฮะ โอเค ซื้อเป็นเว็บของวาวเองฮะ แต่ว่าของราคาไม่แพงฮะ ก็เหมือนเดิม ราคาเหมือนขายซื้อในช็อปเออ โอเค ไม่รู้ไหมแต่ก็ต้องพูดโอเค โอเค อุ้ยอุ้ยอ้า โอ้จะตายแล้ว จะตายแล้ว เอ้ย อย่าอ้า โอเค โอ้ย ไม่มันจะล่วงเลยนักหนา แม่ตาเดโบนี่ผมก็ได้จากเกมปกไนนะ ไปซื้อมา ขอแม่ซื้อ โอเค ขอแม่ซื้ออะ โอเค เอ้ย โอ้ย โอ้ จะบอกว่าคนในเซิร์ฟนี่แม่งโคตรเก่งฮะ ไม่มีใครกากเลยสักคน มีแค่ผมคนเดียวเนี่ยแหละที่แม่งโคตรกาก โอเค เขาบอกให้ใช้ลูกซองใช่ไหม ใช้ลูกซองแทนนี้ฮะ มันจะสะดวกกว่า เพราะว่าอันเนี้ย นี่ฮะ มีทอน ซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ สำหรับคนที่เป็น free to play น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ที่ว่ามันมีทอนอันเนี้ย เอาไว้กดตีนเพื่อนได้ฮะ โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้ย เมเดตกูเรียกมึงเนี่ย โอเค เอ้ย โอเค โอ้ย แม่งตายเอง เรื่องง่ายได้กลัว ต้องโทษใส่ผมนี้ ยกเว้นเฮฟวี่ โอเค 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 อะไรของมึงวะ โอ้ย มันเก่งอะ วอลสไนเปอร์ มันก็เก่งอะ คิดแล้วโอ้โห แม่ง rocket jump แม่งอยู่แล้วแม่งยิงได้ ก็เก่งนะ โอเค อ่า ตอนนี้ โอเค โอเค เฮ้ย เฮ้ยอะ โอเคเมื่อกี้ที่ผมโดนเซนที่ยิง ไปสบาย ซึ่งไม่มีปืนอะไรเลยสบายมีแค่มีด The Black Rose และคานิกาที่ได้จากเกม Poker Night โอเค โอเคสบายผมพูดกับตัวอย่างเท่ แต่ไม่รู้บางบางคนมันว่าไม่เท่นะบางคนอ่ะเออ โอเค โอ้มีเหยื่อให้เราเล่น
Five v one, let's go.
โอเคมันมีเหยื่อให้เราเล่นฮะเมื่อกี้นี้ มันมีเหยื่อให้เราเล่น เฮ้ย โอ้ยมันรู้ เฮ้ยเขาจะรู้สกัดเจ้าเบลมาจากไหน โอเคมีเรามีคนไหนที่ โอเคตอนนี้ไม่อยากชวนฮะ โอเค ไม่ดิไม่แม่งวิ่งไวไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมไม่ต้องใช้เนี่ยเออเพราะว่า เพราะว่าผมกด B นะคะเพราะว่ามันเทคนิคคือวาวมันไม่ได้ถือว่าโกงนะฮะ คือวาวเขาตั้งค่าให้มันกด B แปลงร่างสบายอัตโนมัติผมเคยอ่านเจอนะ คือตอนเข้าเกมมันจะบอกเนี้ยเออผมเคยเจออยู่แล้วลองทำดูเออไม่ได้ว่ะ คือคือ โอ้ยเชียร์แล้วเชียร์ โอ้แต่กลัวอย่างเดียวคือกลัวคนหาว่าโกง แม่งไม่ได้โกงนะคะไม่เคยใช้โปรแกรมอะไรมาโกงไอเนี้ยนะ ไม่เคยใช้โปรแกรมอะไรโกง แทบไม่แทบไม่เกี่ยวอะไรบางอย่างเลย ซึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โอเค โอเคผมต้องใช้ปืนเนี้ยแหละ ปืนเนี้ยมันง่ายกว่าไอ้นี่นะมันดีกว่า โอเค โอเคผมซึ่งผมคนเล่นกากเหมือนเดิม
Sorry, man.
โอเค
See how bad I'm kicking your tail.
โอเคแม่ง ฝั่งนู้นแม่งโคตรเทพอ่ะ มีเอนจิเนียร์เฝ้าตั้งดักให้ Help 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 medic โอเค ไม่เด็ด ไม่เด็ด โอเค โอ้ย พวกเจ้านี่มันช่างเทพจริงๆ โอเค อ้าว โอ้ โอเค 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 โอ้ย เก็บเลือดไม่ทัน สเกลครับ สเกลแล้ว โอเค ใช้ปืนช็อตช็อปมัน ซึ่งไปค้าเบาปืนเนี่ย โอเค นี่ นี่ เฮ้ย อ่ะ เอ็นจีดีตัวนั้นแม่งคอคอหัดคออ่ะ โอเค นี่ อ่ะ มาไง มาไงวะเมื่อกี้นี้ โอเค สุดยอดนักจำในตำนานสปีกงเอ้ย ไม่มี โอเค เอ้ย เอ้ย มีคนให้เล่น อ้อ มันมายังไง โอเค คือมันรู้สึกว่ามันเทพมากครับเซิร์ฟนี้ โอเค เอากระสุนก่อน เฮ้ย เฮ้ย อ้า โอเค ผมเอากระสุนกับเลือดก่อน โอ้ มีของพอดี อืม มึงจะส่งมาทำไม โอเค โอเค โอเคฆ่าไปได้แล้วก็ โอเค เดี๋ยว แม่งจะได้เก็บโรต้าด้วยนะ โอเค เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟจีนนะฮะ แม่งซึ่งเวลาเซิร์ฟแม่งไม่จำกัด เฮ้ย อ่ะเฮ้ย headshot โอเค เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงไอ heavy ตัวเมื่อกี้นี้ ผมเห็นอะไรบางอย่างแปลก โอเค เฮ้ย โอเครอรอให้มันมีเลือดก่อนอุ้ยอ่ะ อ๋อ อ๋อครับ อ๋อ โอเค Report Official โอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวเจ้าอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคมีคนโดน headshot ไปแหละ มันโดน headshot แล้วแหละ ไอตัวที่ผมยิงเมื่อกี้เนี่ย เออ โอเค
Teach me how to aim, please.
อ่ะ
Helmet's gonna make a nice bowl for your brains.
หืมมีการด่าด้วย โอเค ไป โอเค ผมโอ้ แม่งมันชอบปลอมผมกดปลอมตัวอัตโนมัติแม่งชอบปลอมตัวเป็นไอ้นี่เฉยเลย เอดิต โอเค อุ้ย โอ้ย hardcore มากสบาย
Sure, sure.
Hardcore spy โอเคเฮ้ยอะโอเคโอเคเดี๋ยว
Keep going! Well, this was a disappointment.
โอเคอ้อโอเคมันอยากเล่นมักใช่ไหม
Help me! Help me!
โอเค <laughs> เอ้ยโอเคโอ้ยที่มันมาบุกเฉยเลยโอเคโอเคเจ้ามาบุกเฉยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคเอ้ยอ่ะโอเคเลเวลเท่าไหร่วะ strength level สิบโอเคซึ่งมีอยู่สองอันนะปืนเนี้ย
All my life, I have lived by the sword.
โอเคอ่ะ
World of Warcraft Legion is a demon of the realm.
fucking bull fucking bull fucking bull โอเครู้สึกว่าเซิร์ฟนี้มันเอาคนใช้โหวตเมนูโอเคอ่ะ no ฮะ no โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกันไปก่อนแล้วนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้เริ่มเริ่มขี้เกียจพูดแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์แล้วก็แชร์คนอื่นรู้จักด้วยนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้